คืออื้อหือกูไม่เล่นตัวทั้งนั้นแหละนะครับ เดินมาแล้วนะครับชูมือมาแล้ว Burning Spear ไว้ทันทีเรียบร้อยครับผมโอ้โหผมจะไม่เล่น skill อื่นเลย หาไปครับผม กอดอกไปก่อนหนึ่งทีแล้วก็เคอร์ซี่ผมไปนั่น เรียบเรียบร้อยครับผมโอ้ สองล้านสอง โคเดวาโคอ้า พลังชีวิตกูเหลือหนึ่งแล้ว และเอาละครับผมสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนที่มาทางเข้ามานะครับแน่นอนครับผมวันนี้นะครับเราจะอยู่กับใครไม่ได้เลยนะครับยกเว้นป่านะครับ Ultimate เอ็ดคานอนเองนะครับซึ่งแน่นอนนะครับผมเข้ามากับ เอช อาร์ นะครับผมถุงมือแห่งรูนนะครับผมนะของเฟย์นะครับที่สามารถเพิ่ม stack พื้นฐาน ห้าเปอร์เซ็นต์ต่อพวกพ้องหนึ่งคนที่ร่วมสนามนะครับมนุษย์และก็เจ็ดบาปนะครับเมื่อเริ่ม turn นะครับจะสร้าง damage สิบเปอร์เซ็นต์นะครับของพลังยุทธที่เหลืออยู่แก่ศัตรูทั้งหมดต่อเพลิงสุดท้ายนะครับที่เดินติดอยู่หนึ่งอันนะครับแต่สิ่งที่ดีงามที่สุดและก็ ค่อนข้างที่จะแบบว่าวัด ใจมาก <laughs> ก็คือนะครับผมนะเมื่อตนเองนะครับใช้ skill นะครับยกเว้นถ้าไม่ตายเนี่ยจะเพิ่มความสามารถโจมตี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและลดพลังชีวิตตนเอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตที่เหลืออยู่ด้วยนะครับนะต้องมองว่าเป็นการแลกเปลี่ยนที่ยิ่งใหญ่นะครับของพลังที่ใหญ่ยิ่งละมั้งนะโอเคครับผมนะผมต้องบอกว่าเป็นตัวนี้เป็นตัวที่เล่นสนุกมากๆนะเอาจริงๆเนี่ย <laughs> ผมรู้สึกว่าค่อนข้างสนุกกับตัวเฟสเรานิดนึงนะแต่ว่าก็ก็เป็นเอาด้านด้านความมันนะนะด้านความมันนะไม่ใช่ความเก่งนะอ้าวโอเคผมนะเราก็มาอยู่กับนะครับผม King Diane นะครับแล้วก็ป่านะครับตามด้วยเกาเทอร์นะครับที่มา up rank ให้มันแรงสุดขั้วไปเลยนะต้องบอกว่าสุดจริงนะครับนะลองเล่นดูแล้วกันไหมไปลุย เอาเลยครับผมทีมแรกนะครับโอ้น่าจะมีคนคิดเหมือนเราเหมือนกันนะ <laughs> อ่าลองดูครับผมนะแล้วเพื่อนๆจะไม่เชื่อผมแน่ๆนะครับว่ามันแรงขนาดไหนนะครับและเราได้การ์ดที่ดีงามมาด้วยนะเดี๋ยวนะเราได้การ์ดที่ดีงามมาขนาดนี้แปลว่าเราต้องใช้แล้วไหม นะครับ up rank สองขั้นไปเลย หนึ่งทีปุ๊บ level up นี่ ยังไม่พออีกหนึ่งทีนี่ <laughs> คือกูไม่เล่นตัวทั้งนั้นแหละนะครับเดินมาแล้วนะครับชูมือมาแล้ว Burning Spear ไว้ทันทีเรียบร้อยครับผมโอ้ โอ้โห เลือดไหลเป็นน้ำอ่ะ เออเลือดไหลเป็นน้ำเพื่อน และแน่นอนผมดัดเปิดดาบมาก็ต้องตีนะผม damage เราแรงแน่ๆนะครับย้ำเอสคานอไปสองทีนะครับไฟเพลิงสุดท้ายเราก็ลดเหลือนะ เอาละโอ้แช่แข็งด้วยเรียบร้อยครับผมนะแต่ไม่เป็นไรครับผมเมื่อเราตายเนี่ย skill ที่จะแรงคืออะไร ตอบมาเพื่อนๆโอ้โหแค่ turn แรกนี้เราก็ได้โชว์ของนะ อ่ะ <laughs> ผมจะไม่เล่น skill อื่นเลยผมจะไม่เล่น skill อื่นเลย ป่าไปครับผม กอดอกไปก่อนหนึ่งทีแล้วก็เคอร์ซี่ผมไปนั่น เรียบเรียบร้อยครับผมโอ้ ของล้านสอง
これはどう？
โคเดวาโคอ้า พลังชีวิตกูเหลือหนึ่งแล้ว <laughs> โอ้นี่ป๋าเก็บคนเดียวเลยนะผมบอกเลยว่าถ้าป๋าเนี่ยยังไม่ตายเนี่ยเก็บต่อได้อีกนะแต่ว่ามันไม่ไหวแล้วไง <laughs> อ่าเรียบร้อยผมนะเปิดซ้ายเราหมดไปแล้วนะ
これはどう？
ค่อนข้างค่อนข้างโหดนะ อือหือ เห็นไหมเล่นสนุกไหมคือคือมันตายไวแหละแต่มันเล่นสนุก <laughs> เออคือมันตายไวอะแต่ความสนุกเต็มร้อยอะผมบอกก่อนเลย เออความสนุกเต็มร้อยแน่ๆนะครับนะ ตายไวก็จริงแต่ความสนุกเต็มร้อยแน่นะครับเออ โคตรมันโคตรมันนะครับบอกตรงโคตรมัน อ่ะอันนี้ก็ปิดไปนะ อือหือเรียบร้อยครับผมแล้วก็เพลิงสุดท้ายของป๋าขอจบด้วยตีหมู่ไปละกันนะครับนะ ไง สุดยอดไหมเออสุดยอดปะล่ะ <laughs> ตาต่อไปครับผมตาที่สองนะครับนะเราไปมันกันต่อกับป่าโอ้ แล้วเจอทีมแบบนี้เราจะรอดหรือเปล่ามาดูกันนะเอาล่ะแล้วผมก็ <laughs> ผมก็ดื้อไงผมชอบเล่นเหมือนเดิมไงผมอัดไปก่อนเลยแล้วกันนะครับนะแต่ว่าอันนี้เราดื้อมากไม่ได้เพราะว่าเพราะว่าแม่งเพราะว่ามีเฮล <laughs> เราต้องปิดสถานะแช่ของก็แช่แข็งก่อนทุยแช่แข็งก่อนนะครับนะ อัพแรงไปก่อนหนึ่งทีนะครับผมและแน่นอนผม Burning Spear นะครับผมกอดเข่าและชูนิ้วขึ้นมา Burning Spear เรียบร้อยครับผมมีลิงวิลินเลยนะเด้งเลือดไปหนึ่งทีครับผมตามด้วยคิงเดียเน่นะครับผมนะแช่แข็งไปก่อนนะครับเพื่อบล็อก damage ไว้แหละ <laughs> บล็อก damage ไว้ก่อนนะครับนะ และโอ้ดูดิสาม skill ขนาดนี้คุณคิดว่าผมจะพลาดหรือเปล่าไม่ ผมไม่พลาดอยู่แล้วนะ ต้องบอกว่ารอ Burning Spear แบบย้ำๆแน่นอนนะครับนะ เออ และเฮลครับผมปาดมาอีกหนึ่งทีเรียบร้อยครับผมเพลิงสุดท้ายได้ใช้แล้วนะแต่ว่าไม่อยากใช้เท่าไหร่ <laughs> โอ้ยเราฮิวไปก่อนดีไหม เรา จริงๆฮิวมันก็ฮิวไม่ขึ้นแล้วบอกว่าจำไม่ได้เหมือนกันว่าฮิวขึ้นป่าวะเออฮิวไม่ขึ้นแล้วใช่ อ่ะครับผมช่างมันนะครับผมแต่ผมจะใช้ชีวิตป่าให้คุ้มที่สุดแล้วกัน <laughs> เครือสี่พวกวิเนนเข้าไปหนึ่งทีครับผมนะโจมตีหมู่ไปเรียบร้อยครับ เออไม่ติดอมตะกูบอกเลยตายก่อนแน่เฮลนะครับผมนะแล้วไม่ยอมแพ้ผม Burning Spear เดินไปหนึ่งทีแล้วผมชูมือขึ้นมาเต้นเข้าไปเรียบร้อยเรียบร้อยก็แย่แล้วแม่งติดอมตะสัตว์เอ้ย <laughs> โอ้เออ
これはどう？
บอกแล้วไม่ติดอมตะนะ โดนไปหลายแสนบอกเลย อ่ะโอเคครับผมเนี่ยเรา <laughs> เราหมดพลังแล้ว เตรียมตัวหมดพลังว้าป๋า ว้าพลังหมดว้าเรียบร้อยฮะเออเรียบร้อยผมเนี่ย เป็นอะไรที่ที่แปลกดีนะ <chuckles> เป็นอะไรที่แปลกดีนะแต่ก็สนุกมากนะ อ่าโอเคครับผมนะเฮลครับผมเปิดมานะครับแน่นอนว่าเราไม่ปล่อยให้เขามีชีวิตรอดนานแน่นอนนะไปจัดการไป
僕をなめるな。
เรียบร้อยครับผมมาไปตาต่อไปเลยกำลังมันอยู่ ตาต่อไปครับผมเรายังอยู่กับป่าไอ้คนอนะครับผมแล้วเจอกับเจ็ดบาปโอ้ หวานเจี๊ยบ <laughs> บอกเลยว่าหวานเจี๊ยบนะครับผมเล่นเล่นเหมือนเดิมเล่นเหมือนเดิมผมจะไม่ไม่จะพยายามไม่ใช้ skill ของคนอื่นนะถ้าไม่จำเป็นนะครับนะเออผมจะพยายามเล่นเหมือนเดิมแล้วกันนะ แน่นอนครับผมป่าเราผมอัพ rank ไปก่อนเลยนะขั้นสองนะครับและได้ rank สองมา Burning Spear จัดไปเดินไปและชูนิ้วขึ้นมา Burning Spear เรียบร้อยครับผมนะขั้นสองโอ้โหฝั่งเขาเนี่ยโอ้ยไม่ตายด้วยเว้ย และแน่นอนผมไม่ตายใช่ไหมผมย้ำไปอีกหนึ่งทีครับผมกับ โอ้ <coughs> โทษทีเป็นหวัดนิดหนึ่ง พลังป่าแม่งแรงจริง ส่งผลกระทบต่อคนนอกจอ ฝั่งตรงข้ามผมมาเมอร์ลินมาอีกหนึ่งที และแน่นอนครับผมดัตเบดเขาปลดพลังแล้วฆ่าป่ามาเรียบร้อยฆ่าป่ามันนี่คือเข้าทางเราเลยไงเข้าทางเราเลยไงเรานี่แบบรอ Burning Spear แล้ว อ่ะมาครับผมนะเราจะโอ้เพลิงสุดท้ายสินะถ้าอย่างนั้นแน่นอนครับผมเราผมไม่ใช้อะผมไม่ใช้ผมบอกเลยผมไม่ใช้จริงๆอ่าผมไม่ใช้อ่ะ <laughs> เคซี่โพวิเดนเราไปเลยครับผมเนี่ย เรียบร้อยครับ โอ้ สุดยอดเลยครับ สุดยอดจริง อืมโอ้โหไม่ไม่มีคำจะพูดเหรอ <laughs> โอ้ชนะห้าตาต่อเนื่องโดยป่านะ ก็ประมาณนี้แล้วกันครับก็ต้องบอกว่าเป็นตัวละครที่ผมชอบนะแล้วก็คือการออก skill แล้วก็เสียง skill มันสะใจแท้นะสะใจแบบสะใจสัสๆไปเลยนะครับนะยังไงตอนนี้เนี่ยเอ่อเป็นรู้สึกน่าจะเป็นไข้หวัดนะครับอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยเนาะยังไงเพื่อนๆก็ดูแลตัวเองกันด้วยนะครับเสียงจะแปลกๆนิดหนึ่งนะขอโทษด้วยนะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับคลิปวันนี้นะครับหวังว่าจะสนุกนะครับแล้วก็ยังไงเดี๋ยวเราเจอกันคลิปใหม่ๆนะครับผมแล้วก็ไลฟ์ใหม่ๆด้วยนะครับยังไงก็เล่นเกมให้สนุกนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเพื่อนๆครับ ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ <coughs>